สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Lily A กับรายการพอดแคสต์ Scary Folktales เล่าหลอนรอบโลก อี พี หนึ่ง วักวักเป็นตำนานของสิ่งมีชีวิตประเภทแวมไพร์ในความเชื่อพื้นเมืองของคนฟิลิปปินส์ มันมีร่างธรรมดาเป็นนกกา แต่เมื่อถึงเวลาออกหากินตอนกลางคืน มันจะกลับสู่ร่างเดิม บ้างเล่าว่ามันคือปีศาจ มีรูปร่างคล้ายผู้หญิง มีแขนเป็นปีก ริมฝีปากมีจะงอย งอกออกมาเหมือนนก ที่เท้ามีกรงเล็บแหลมคมขนาดใหญ่ ปกติวักวักนั้นจะออกล่าเหยื่อที่ไร้ทางสู้ คนที่มักตกเป็นเหยื่อของวักวัก คือเด็ก คนท้อง และคนแก่ อาหารที่วักวักแสนจะโปรดปรานคือเด็กทารก โดยเฉพาะเด็กทารกที่เพิ่งเกิด ดังนั้นหญิงที่กำลังอุ้มท้องจึงถือเป็นเป้าหมายหลักของวักวักเลยก็ว่าได้ เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าจากหญิงชาวฟิลิปปินส์นามว่าชิงกี เป็นเรื่องที่เธอเล่าเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ชิงกีเล่าว่าเธอเคยได้ยินเรื่องราวของผี ปีศาจ เรื่องที่คนแก่เล่าเอาไว้ตอนเธอยังเป็นเด็ก แต่เธอก็ไม่ได้สนใจมันนัก เพราะมันเป็นแค่นิทานที่เอาไว้หลอกให้เด็กกลัว เธอคิดแบบนั้นจนกระทั่งได้เจอเข้ากับตัวเอง ย้อนกลับไปสมัยก่อน ตอนที่เธอเรียนอยู่มัธยมปลาย เธอใช้ชีวิตตามภาษาวัยรุ่นทั่วไป อาศัยอยู่กับครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะมั่งมี บ้านที่เธออาศัยอยู่เป็นบ้านไม้สองชั้น ห้องนอนของเธออยู่ที่ชั้นสอง แยกจากห้องของพ่อแม่กับน้องชาย ชิงกีตั้งท้องก่อนวัยอันเหมาะสม แต่ครอบครัวก็เหมือนจะเข้าใจดี พวกเขาไม่ได้ดุด่าชิงกีเกินความจำเป็น และพยายามดูแลเธออย่างสุดความสามารถ ในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังตั้งท้อง เธอตื่นขึ้นกลางดึก อาจจะเพราะด้วยพายุฝนฟ้าคะนองด้านนอก ที่ฟ้าผ่าแต่ละครั้งจะส่งเสียงดังจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน แต่เมื่อเสียงฟ้าคำรามหยุดไป เธอกลับได้ยินเสียงบางอย่างขูดรอบๆกำแพงห้องนอน เธอเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงขูดนั้นเงียบหายไป แล้วดังขึ้นอีกบนหลังคาบ้าน เสียงขูดยาวๆนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงตีห้า แล้วก็เงียบหายไป ชิงกีปลอบตัวเองว่ามันอาจจะเป็นแค่เสียงกิ่งไม้ที่โดนลมพัดมาตกใส่หลังคาบ้าน ไม่น่าจะมีอะไร แต่เสียงขูดนั้นกลับดังขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ เริ่มดังตั้งแต่ตีสาม ยาวจนกระทั่งถึงตีห้า แต่มันก็ได้เงียบหายไปหลังจากที่ชิงกีคลอดลูก และได้กลับมาอยู่ที่บ้านในห้องนอนเดิม กว่าสามวันที่เธอนอนหลับเต็มอิ่ม ในใจเธอลืมเลือนเรื่องน่าขนลุกไปแล้วเรียบร้อย จนกระทั่งในคืนที่สี่ หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการดูแลลูกทั้งวัน ชิงกีนอนหลับทันทีที่หัวถึงหมอน แต่เมื่อถึงกลางดึก เธอกลับผวาตื่นขึ้น เสียงหมาในละแวกบ้าน พร้อมเพรียงใจกันหอนระงม เธออธิบายว่ามันเป็นเสียงหอนของหมา ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน มันหอนราวกับว่ามันกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เธอลุกขึ้นนั่งบนเตียง เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงตีปีกของนก ซึ่งมันดังมาก ดังจนกลบเสียงหอนของหมาในละแวกบ้านไปหมดเลย เสียงนั้นมันดังอยู่เหนือศีรษะของเธอเอง ชิงกีนึกถึงเรื่องเล่าที่เธอได้ยินสมัยเด็กขึ้นมาทันที เรื่องปีศาจที่คอยติดตามผู้หญิงท้องแก่ มันจะมาขโมยเอาลูกของเธอไปกิน เมื่อเธอคิดได้ดังนั้น จึงรีบอุ้มลูกขึ้นมากอดแนบอก แต่เสียงตีปีกหายไปแล้ว ไม่นานนัก เสียงหอนระงมของสุนัขก็เงียบหายไปด้วย ในความเงียบ เธอได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้น เป็นเสียงงึมงำ ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่เสียงนั้นมันดัง ราวกับว่าคนคนนั้นพูดอยู่ในห้องของเธอ ชิงกีพยายามลุกออกจากเตียง แล้ววิ่งไปที่ประตู ในขณะที่เธอกำลังจะเปิดประตูออกไป เธอได้ยินเสียงผู้หญิงขึ้นอีกครั้ง กระซิบที่ข้างหู ชิงกีรีบวิ่งสุดชีวิตไปปลุกพ่อแม่และน้องชายที่อยู่อีกห้อง หลังจากนั้นมา เธอก็ไม่ยอมนอนในห้องนั้นอีกเลย ผู้เป็นพ่อต้องไปนอนในห้องของชิงกีแทน เรื่องน่ารู้ของปีศาจวักวัก ชื่อวักวักนั้นตั้งขึ้นจากเสียงตีปีกของปีศาจชนิดนี้ ตำนานยังบอกไว้ว่า ถ้าคุณได้ยินเสียงตีปีกของมัน แสดงว่ามันยังไม่ได้อยู่ใกล้ตัวคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เสียงตีปีกเงียบไปแล้ว กว่าคุณจะรู้ตัวก็คงจะสายเกินไป เสียงขูดที่ชิงกีได้ยินนั้น เกิดขึ้นเมื่อวักวักปรากฏตัว มันเป็นเสียงที่เกิดจากการที่วักวักใช้ลิ้นที่มีความยาวมากๆ ชอนไชตามผนังและหลังคาบ้าน เพื่อหารูที่มีขนาดใหญ่พอให้มันได้แทรกลิ้นเข้ามาตวัดรัดเอาเหยื่อออกไปสูบกิน ปีศาจชนิดนี้มีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันมากมายทั่วโลก ลักษณะจะคล้ายๆกัน ปรากฏเป็นร่างของหญิงสาว ที่มีแขนเป็นปีกนก มีจะงอยปาก ออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืน บางตำนานว่าขโมยเด็กไปกิน ว่าขโมยเด็กไปเลี้ยง อย่างที่ญี่ปุ่นก็มีผีอุบุเมะ ตำนานทั่วไปเรียกสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ว่าฮาปี้